เออ ลงไปไก่ยังไงลักไก่อุ้ยลงด้วย โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในรายการ TayutoCH Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาเล่นเกม Slam Dunk เคเป็นคลิปที่2แล้วนะครับผมวันนี้ที่มันเล่นนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นตัวมิสึอินั่นเองนะครับนี่เลยมิสึอิตัวนี้เลย นะครับ ก็พรสวรรค์ก็นะครับเปิดไปแล้ว 39% นะครับก็ ดูตามนี้เลย นะครับนี่เลย นี่เลยนะครับ นะฮะก็ยังไม่ได้อัพนะครับก็เดี๋ยวจะอัพอันนี้ให้เต็มนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาอีกสักพักหนึ่งก็จะมาอัพ อันนี้ด้วยนะครับให้มันเต็มนะครับ โอเคแล้วก็ rune ผมเรียก rune นะกันนะ rune ที่ผมใช้ก็จะเป็น rune ตัวนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ สามารถเอาไป ประยุกต์ใช้กันได้แต่ผมบอกเลยว่า rune เนี่ยไม่จำเป็นต้องประยุกต์ใช้แล้วสำหรับตัวมิสึอินะครับ มันเป็น rune ที่โอเคที่สุดแล้วสำหรับการเล่นมิสึอินะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เจอห้องแล้วก็เลือกตัวละครอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วกันนะฮะ
A few moments later.
โอเคตอนนี้ก็เข้าไปสู่ในเกมแล้วนะครับผม โอเค แย่งลูก rebound มา ผมไม่รู้ว่าเพื่อนจะส่งให้หรือเปล่านะ rebound มา
バシバシ来い。
โอ้ยผมแม่งจังหวะ ไม่ลงไอ้เหี้ยสองสามลูก
絶対勝つ。
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
โอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บเหี้ยแบบเผลอเฮแล้วแบบ สอกไปโดนอะ
Come on, come on.
ไม่เป็นไรมีซีเรียสนะครับ
バシバシ来い。
ลงไป สองลูกแล้วอ่ะ ของกิ้งผมอะ ไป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  อุ๊บ
さあ、一本決めてやるぜ。
ไม่ลงว่ะ
リバウンド桜木。
จัดเลยเพื่อน เออจัดเลยเพื่อนสวย
面白い。
โยโมชิเดะ สวยจัดไปเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยแม่งแบบ หลบได้ไงหลบมันหลบ
カモンカモン。
มันหลบได้ยังไง ผมเล่นในคอมนะฮะลักไก่ครับลักไก่จังหวะนี้ลักไก่อุ้ยลงด้วย
どうした。5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ลักไก่ลงอะบอกเลยยังไงเนี่ย อุ้ย ไม่น่าลง rebound โอ้ไม่ลง
バシバシ来い。
อ่ะเล่นเองเลยก็ได้ เออ ลงอีกแล้วอ่ะ
俺の本当の姿だ。
โอ้ถ้าได้ขนาดนี้ตาเดียวก็พอแล้วอะครับแค่ตาเดียวก็เหลือเฟือแล้ว เออ
さあ、一本決めてやるぜ。
อยากโดนลักไก่อีกหรือเปล่าเรา สองแต้มก็เอาจังหวะนี้
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
เออ ลักไก่อีกทีเอ้ยไม่ได้มา
優勝。
เอ้ย ทำไมนายทำอย่างนี้วะอ๋อโหล
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
เสียบอลเลย ลักไก่แม่งเลย ไม่ลงแล้วลักไก่ไม่ลงแล้ว rebound ไม่ได้ด้วย
カモンカモン。
อ่า แต่แม่งชิดมาละ
一本じっくり。
ลงครับ
どうした。5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ของจริงคนเนี้ย อุ้ยไม่ลงตัวสกุลหงีแม่ง rebound ไม่ค่อยได้แล้วอะ
絶対勝つ。一本じっくり。
ไม่ลงไม่ลงโอเค โทษโอ้โหเพื่อน ไม่ลงแล้วอะ
俺は最後まで諦めない。俺の本当の姿だ。
มันได้ทุกลูกจริงๆว่ะ
さあ、一本決めてやるぜ。
リバウンド桜木。ダメだ。
โอ้โห
絶対に負けん。
ขอโทษทีว่ะเพื่อน
ダメだ。
อื้อหือ
こいつ。
ไอ้เหี้ยแม่งตบเอาตบเอาเลยอ่ะเอาเลยเล่นเลย
参ったな。
โอ้เพื่อนมึงทำเสียบอลสองรอบแล้วนะเว้ยเพื่อนไอ้เพื่อน โอ้โหแบบแม่งทำเสียบอลสองรอบแล้ว
勝負はこうでなくちゃいかん。
เอ อกูไม่ได้ใช้ skill กูไม่ได้ใช้ skill
全国ナンバーワンだ。俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ผมต้องงัด สามแต้มออกมา ถ้าลูกนี้ไม่ลงก็จบกัน ไม่ลงโอเคจบ เก็บกระเป๋ากลับบ้านได้เลย
全国制覇。
เก็บกระเป๋ากลับบ้านได้ละ
一本じっくり。
こいつ。
สวยไม่ลงด้วย จบเก็บกระเป๋าบ้านครับผมท่านผู้ชม
絶対に負けん。
rebound ไม่ได้แล้วอะไรไม่ได้แล้ว เนี่ยชุดไม่ลงแล้วอ่ะ
しまった。
優勝。
ナイスパス。
โอ้ย โอ้โห เคสผมก็เป็นประมาณนี้นะครับคือผมเล่นในคอมด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยชินนะฮะ โอเคแต่ก็ทำแต้มไปได้ค่อนข้างเยอะมาก20กว่าแต้มนะครับก็สำหรับใครที่จะเอารูนี้ไปใช้นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับมิสซีนะครับผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้เติมเลยสักบาทนะครับเป็นสายฟรีนะครับเติมครั้งแรกผมยังอยู่เลย
あんたを倒して俺がトップになる。
นะครับ โอเคนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับ part หน้านะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าอาจจะมาเล่นตัวกอริลล่านะครับผมก็หรือตัวนี้ครับ นี่ครับอาคางินั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ บายครับ